โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆลูก
เอารองเท้า
เอาวันนี้มีเพื่อนอยู่ด้วยเหรอเหรอเออดีใจดีใจสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ก่อนจ้าก้มหัวด้วยสิ สวัสดีค่ะก้มหัวด้วย
สวยสวย
ก้มหัวด้วย
ใส่รองเท้าก่อนวันนี้จะเอาคู่ไหน
โอ้มันคิด
วันนี้จะเอาคู่ไหนคะ
เอาคู่ไหนลูก
เอาคู่ไหน เอาคู่ไหน
สวัสดีค่ะ
เอาคู่ไหน
ดูดูดู
ใส่รองเท้าก่อนใส่
จ้าจ้าใส่รองเท้าก่อนลูก
หาป๊าปะหาป๊าปะหรือหาแม่ ใครก็ได้อะขอให้ออกจากเนอร์เซอรี่ก่อนเถอะ
ใครก็ได้อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นเหลือเกิน
อื้อหือ
ว่าไงลูก
หือ
สวยจังเลยนะ
สวยจะออฟเซ็ตสีชมพู ยังไม่ลงนะลูก
โอ้โหสวยจังเลยยัง <laughs> จะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว สองข้างเลย
เกาะไว้เกาะไว้
ใส่เท้าใส่เท้า
ดูโฟกัสสิ
โฟกัสเฮ้ยไม่เอารองเท้าไป
โฟก
ใส่บาตรัลูก
ส ของพี่ต้นของพี่ต้นขอ
ไม่เอารองเท้า